เราจะมา challenge กันนะครับว่าใครกินหมดก่อน 1 2 3ฮึบปะฮึบนี่ทางนี้เอ้ยอุ้ยโอ้ยทางโน้นทางโน้นโอ้ยโอ้โหแต่ไอเนี้ยคือมันเป็นจิงโจ้เก่าด้วยไม่ใช่ กระโดดแบบดุกๆเลยโอริโอครับอันนั้นอาหารแมวไม่ใช่อาหารหมาครับเฮ้ยอาหารแมวกับอาหารหมามันกินด้วยกันได้ไหม3 เดือนว่าจะส่งเข้าไปโรงเรียนเหมือนชาโดหมาหลุยนี่จะให้มันโดดแบบห่วงไฟด้วยก็คือกะว่าสถานการณ์ดีๆเนี่ยก็จะแบบเราไปตามงานวัดได้ไงเอาห่วงไฟโชว์อาณาจักรบอยพิษณุชเว สวัสดีครับสวัสดีชาวแบดบอยทุกคนนะฮะผมบอยพิษณุนะครับก่อนหน้านี้นะครับผมโพสต์รูปน้อนใหม่ของบ้านหลังนี้ครับผมนี่ก็คือน้อนหมา2ตัวนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำให้แฟนๆชาวแบดบอยเนี่ยได้รู้จักกันแล้วก็สมัครเป็นแฟนคลับกันนะครับก็หมา2ตัวนี้ผมโพสต์ไปก็มีแต่เพื่อนๆหรือว่ามีแบบแฟนใน Instagram นะครับมาคอมเมนต์เยอะมากเลยนะครับว่าช่วยรีวิวในแบดบอยให้หน่อยอยากดูน้องมากเลยว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้วันนี้ผมก็เลยจะพามาทำความรู้จักกับน้องทั้งสองคนนะครับไปตามผมมาครับผมนี่อยู่ตรงนี้ สวัสดีครับนี่เลยคืออย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าน้อน2ตัวเนี้ยนะคือตอนแรกเรามี V8 กับมีไวเลตใช่ไหมแล้วเสร็จทีนี้เขาก็แก่มากแล้วแล้วเขาก็ตายไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ถามแม่บอกว่าแม่มโนกเอาอีกเปล่าอะไรเงี้ยคือนางเสียใจนะก็คือเศร้าอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าไม่เอาละไม่ไหวสงสารอะไรอย่างเงี้ยผ่านไปไม่กี่เดือนครับผมโผล่มาอีกทีเดี๋ยวแม่ไปเอาหมามาเลี้ยง2ตัวนะเฮ้ยอะไรวะพรพันธ์คืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยคือเนี้ยเป็นหมาที่อยู่บ้านเพื่อนแม่ตอนนั้นมาเดือนนิดๆเองแต่ตอนนี้ก็ยังไม่2เดือนนะคือแบบโตไวมากกินเก่งมากคือกินนมเก่งมากแล้วก็ตอนนี้เริ่มให้อาหารเปียกแล้วบอกทุกคนนะครับว่าเป็นหมาพันธุ์ไทยและพันทางฮะผมเห็นพ่อแม่เขาแล้วแต่ตอนนี้พ่อเขาเสียไปแล้วแม่ก็คล้ายๆอย่างนี้เลยคล้ายๆเหมือนโอริโอเลยพี่สีดำนี่โอริโอนะครับพี่สีน้ำตาลนั้นชื่อชูก้านะครับผมอันนี้ก็คุณนายพรพันธ์เป็นคนตั้งชื่อเล่านิดนึงคือชีวิตคุณพรพันธ์เนี่ยเขาก็ขาดหมาไม่ได้นะเอาตรงๆ
ตอนแรกจะไม่เอาละแต่รู้สึกเหงา
เดือนกว่าเองไปเอามาแล้วอะแล้วก็คือยังไม่หย่านมพอมาถึงก็จับนมให้เขากิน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 แล้วก็นมเอาไม่อยู่ละตอนนี้ก็เลยให้อาหารเปียกกับนมสลับกันมาตึงดืนกรงนี้ก็ไปซื้อใหม่นะจ๊ะทุกอย่างใหม่หมดเลยจ้ะออกมาลูกมา แต่แด้ นี่ชูก้าแต่แด้ โอริโอครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าลักษณะหมาไทยพันทางของเราเป็นยังไง ไอ้นี่ไอ้เตี้ยดูขามาดิ ดูขามาดิยืนด้วยกันดูตูดมันดูความสูง
ชูก้าสุดหล่อของแม่
นี่เห็นไหมดูเปรียบเทียบดูข้างหลังดิคืออันนี้จะเตี้ยกว่าและอันนี้ขายาวอันนี้ลูกรักคุณพรพานนี่เขาขึ้นมาอุ้มแบบอะไรตลอดเวลาอุ้มแบบ อย่างนี้ส่วนนี้ลูกรักคุณพิษณุไปกินนมดีกว่าเดี๋ยวให้กินนมขออนุญาตให้นมหมาก่อนเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะพาเขาวิ่งเล่นที่บ้านกันให้มาดูแบบว่าสุขภาพเขาเป็นแบบไหนเดี๋ยวดูนะดูตอนกินนมนะกินเหมือนแบบตายอดตายอยากอะมา เดี๋ยวมาดูนะฮะเราจะมา challenge กันนะครับว่าใครกินหมดก่อน มานี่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 นั่ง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 ก่อน1 2 3ฮึบปะฮึบนี่ทางนี้เอ้ยอุ้ยโอ้ยทางโน้นทางโน้นโอ้ยโอ้โห กำปกติอย่างนี้เลยกินนมเก่งมากดูเดี๋ยวดูนะฮะคืออันนี้เราไม่ได้แข่งว่าชามจะถึงก่อนเส้นชัยก่อนใช่ไหม เละเละเละโอ้ยพอแล้วลูกพอแล้วกินนมเก่งมากตกลงใครหมดก่อนมะอุตส่าห์จะ challenge ซะหน่อยมานี่เลยอีเตี้ย เช็ดก่อนป้อนนมทีเดียวนี่คือเกือบต้องอาบน้ำใหม่อ่ะพอแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไป อ่ะน้อนหมานะฮะเติมพลังไปแล้วนะฮะผมก็ต้องเติมพลังกันหน่อยเหมือนกันหลายๆคนอาจจะรู้แล้วแหละว่าผมเองก็อายุ40 อัพแล้วนะก็ยังไงก็ต้องบำรุงกันหน่อยครับผมอย่างที่บอกไปนี่เลยเอนชัวนะครับอาหารสูตรครบถ้วนนั่นเองนะครับงั้นเราก็ต้องบำรุงกล้ามเนื้อกันหน่อยนะครับเพราะกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการเคลื่อนไหวนั่นเองกล้ามเนื้อเองจะคอยควบคุมนะฮะพยุงข้อต่อและกระดูกของเราเนี่ยถ้ากล้ามเนื้อแข็งแรงเราก็จะเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระนั่นเองนะครับที่สำคัญเนี่ยเราต้องทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ด้วยนะครับและผมจะดื่มเอนชัวเพื่อความชัวร์ครับว่าร่างกายของเราเนี่ยจะได้รับโปรตีนเพียงพอในแต่ละวันนั่นเองนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยคือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้หลายเดือนมาแล้วผมมีโอกาสได้ลองเอนชัวแล้วก็ทำ challenge ตามพี่ก้องสหรัฐไปแล้วก็กินตั้งแต่วันนั้นมาคือรสชาติอร่อยแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันถึงวัยที่จะต้องแบบมันต้องมีอะไรเสริมเข้าไปบ้างแล้วอ่ะเพราะว่ากระดูกเองข้อต่อของเราเองหรือกล้ามเนื้อของเราเองเนี่ยก็มันสำคัญในการใช้ชีวิตมากๆนะเพราะว่าถ้าเราอยากจะเป็นผู้ใหญ่วัย40 กว่าๆที่แข็งแรงอ่ะเราก็ต้องเสริมนมเข้าไปให้ร่างกายของเรานั่นเองนะครับแต่ครั้งนี้ผมกินเอนชัวสูตรนี้ฮะเป็นสูตรกลิ่นธัญพืชนั่นเองวิธีการกินก็ง่ายมากเลยเดี๋ยวผมจะสอนให้มานี่นะฮะใส่ไปเลยนะครับเอนชัว6ช้อนแบบนี้แล้ววิธีการชงก็ง่ายง่ายนะฮะก็ผสมกับน้ำเปล่าหรือว่าน้ำเย็นหรือว่าจะชงในกาแฟก็ได้นะครับผม6ช้อนปากเข้าให้แล้วใส่น้ำ195มิลลิลิตรครับก็กะประมาณ1แก้วและกะประมาณ1แก้วผมจะใส่กับน้ำเย็นนะแต่จริงๆแล้วใส่กับกาแฟก็ได้ชงกับกาแฟก็ดีดีแน่เรียบร้อย พูดตรงเมื่อกี้เห็นน้อนดื่มนมเราก็เลยอยากกินด้วยเลยแต่เราจะไม่หกแบบนั้นนะ อร่อยรสชาติดีดื่มง่ายแล้วก็แบบคือเข้มข้นมาก อ่ะเรียบร้อยเติมพลังละนอกจากที่เราจะกินนมนะเป็นอาหารเสริมของเราให้ร่างกายของเราเนี่ยมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายให้สม่ำเสมอด้วยถ้าใครเห็นใน IG ผมเนี่ยผมออกกำลังกายแบบเกือบทุกวันเลยเอาจริงๆเพราะอะไรว่าง <laughs> ไม่มีอะไร มีแฟนๆเขาถามมาว่าสอนฉี่หรือยังก็อย่างเงี้ยก็คือทุกครั้งที่เราแบบให้เขากินเสร็จไม่ว่าจะกินนมหรือกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ปล่อยเขาออกมาวิ่งสนามหญ้าซะหน่อยนึงให้เขาฉี่แต่ตอนเนี้ยนอนไม่จำหรอกพุ่งตรงนอนไม่จำหรอกว่าที่ไหนฉี่ได้ตรงไหนฉี่ไม่ได้เพราะว่าเขากินนมเก่งพอกินนมเก่งอ่ะมันจะฉี่บ่อยมาก
แล้วเทียบกันกับลาบราดอร์ที่พี่บอยเอามาเลี้ยงกับสองตัวนี้ความเหนื่อย
ลาบราดอร์ตัวนั้นเหนื่อยกว่าด้วยความที่เขาโตแล้วมาแบบเกือบ3 เดือนแล้วที่สำคัญคือเขาเป็นหมาพันธุ์ใหญ่ไงแล้วแรงมันเยอะแล้วมัน energy มันสูงมากแต่ไอเนี้ยคือมันเป็นจิงโจ้เก่าด้วยไม่ใช่ กระโดดแบบดุกๆเลยคือ2ตัวเนี้ยคือเขาเป็นหมาแบบหมาไทยแม่เขาตัวแค่นี้เองแม่เขาแบบว่าไม่ได้สูงมากก็คือพันธุ์ไทยพันทางนี่แหละ เฮ้ยเอาขู่เว้ยนี่ดูพี่ไทเกอร์ซะก่อนเจ้าบ้านมาแล้วเดี๋ยวลองดูนะให้เขาเจอกันละสบายมากไอชูก้ามันชอบเข้าไปแหย่ไทเกอร์แล้วไทเกอร์ก็แบบวิ่งหนี ไปหาไทเกอร์กับลีโอกันดีกว่า นี่มันห้องแมวไม่ใช่ห้องหมา อย่างที่บอกไปเนี่ยเห็นป่ะเตี้ยขาสั้นแล้วก็ต้องเห็นว่าเวลาเขาเดินนะเขาเดินแล้วแบบขามันจะตลกตลกเฮ้ยอะไรอะทำอะไรอะกินอาหารแมวเหรอเฮ้ยไม่ใช่มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยดูดิดูดิดูดิเดี๋ยวดูนะดูนะดูนะคือลีโอก็รำคาญหน่อยนึงโอริโอครับอันนั้นอาหารแมวไม่ใช่อาหารหมาครับเฮ้ย เฮ้ยไม่เอา ไม่ได้แต่ก็เดี๋ยวจะฝึกเขากินอาหารเม็ดละเพราะว่าตอนนี้เขากินอาหารเปียกอยู่เฮ้ยอาหารแมวกับอาหารหมามันกินด้วยกันได้ไหมแต่มันแค่คนละสูตรแค่นั้นนะหลายคนเขาบอกผมว่าการเลี้ยงหมาพันทางหรือว่าหมาแบบไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ดีเหมือนกันนะคือมันฉลาดแล้วก็มันแข็งแรงเอาตัวรอดเก่งอะไรอย่างเงี้ยแต่โชคดีที่ไม่อึในบ้านแค่นั้นเองปะไปฝั่งนู้นก็ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะ spoil ลูกชายทั้งสองคนด้วยการพาขึ้นไปอยู่ชั้น2ไปดูชั้น2นะว่าชั้น2เป็นยังไงบ้างนะผมเคยไปอ่านข้อมูลมาทุกคนว่าการที่เราอยู่บ้านเนี่ยนะแล้วก็การก้าวขึ้นบันไดแต่ละขั้นเนี่ยใช้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยถึง200มัดเลยนะฮะในแต่ละวันเนี่ยเราใช้กล้ามเนื้อมากกว่าที่เราคิดนะครับนั่นก็คือเราก็ต้องกินโปรตีนเสริมเข้าไปเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยจะได้รับโปรตีนมากเพียงพอในแต่ละวันนั่นเองนะครับไปวันนี้เราจะขึ้นไปชั้น2กันนี่ไปก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ไม่ว่าจะขึ้นจะลุกจะนั่งจะเดินทุกอย่างมันใช้กล้ามเนื้อไปหมดใช่ไหมครับและถ้าเรากินอาหารในแต่ละวันเนี่ยมันไม่เพียงพอเราก็กินเอนชัวเสริมเข้าไปนั่นเองนะครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ยได้รับโปรตีนอย่างเพียงพอในแต่ละวันนี่
สูงมาก
งง
ว่าจะส่งเข้าโรงเรียน
จะส่งว่าจะ3 เดือนว่าจะส่งเข้าไปโรงเรียนเหมือนชาโดหมาหลุยเขาส่งเข้าโรงเรียนจากแบบ hyper ตอนนี้แบบเรียบร้อยมากเลยเรียบร้อยแล้วก็สั่งได้นี่จะให้มันโดดแบบห่วงไฟด้วยก็คือกะว่าสถานการณ์ดีๆเนี่ยก็จะแบบเราไปตามงานวัดได้ไงเอาโอริโอกับชูก้าไปแล้วก็เอาห่วงไฟโชว์ไม่ต้องเก็บค่าตั๋วเอาแค่กระป๋องตั้งไว้ข้างหน้าตามงานวัดอะไรอย่างเงี้ยห้ามกัดนะลูกครับ
แต่ตัวนี้คือแบบเรียบร้อยมาก
เรียบร้อยดูไอ้ตัวนั้นดิไอ้นั้นมันร้ายทุกคนครับผมฝากบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับถ้าร่างกายของเรานะได้รับโปรตีนที่เพียงพอแล้วนะครับไม่ว่าจะลุกจะนั่งจะขึ้นบันไดก็ทำได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะครับและถ้าใครเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยกินโปรตีนจากอาหารหลักเนี่ยนะไม่เพียงพอนะก็เสริมด้วยเอนชัวอาหารสูตรครบถ้วนเข้าไปนะครับกลิ่นธัญพืชผมแนะนำเลยครับรสชาติดีหวานน้อยอร่อยมากครับผม นี่
ซ้อมซ้อมหน่อยซ้อมซ้อม
ซ้อมสิเฮ้ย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 
นี่เหนื่อยกลับไม่ต่างจากแบบเลี้ยงเด็กเล็กเลยนะหมา
เอาไม่ต้องห่วงคือเลี้ยงหมาเด็กนี่นะยังไงก็ต้องใช้พลังเยอะยังไงก็ต้องวิ่งตามเขาแต่มีความสุขนะเลี้ยงสองตัวนี้เหมือนกับแบบมันมาเติมเต็มให้กับบ้านให้มันแบบคือแมวกับหมามันไม่เหมือนกันเว้ยถ้าใครเลี้ยงแมวนะใครเป็นทาสแมวก็จะรู้ว่าเราต้องเข้าหาแมวตลอดแมวไม่ค่อยเข้าหาเราเว้ยแต่คือถ้าเป็นลูกหมาหรือว่าเป็นหมาอะไรเงี้ยมันขี้เล่นมันมีความขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนเขามีความรู้สึกมากกว่าแมวอะ
เอาก่อนดีกว่า
เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันดีกว่าเก็บไว้เพราะว่าตอนนี้2 เดือนใช่ไหมก็เดี๋ยวเขามาอัปเดตบ่อยๆว่า6 เดือนแล้วน้องจะหน้าตาเป็นยังไง
คิด
แรงเยอะมากเลยอ่ะ
ว่าจะได้ลูกที่ดีไหมพี่บอย
ไม่น่าไป ตัวนี้นะครับนี่โอริโอครับอันนี้ชูก้าครับผม หน้ามึนๆนะ ฝากไว้อีกสักนิดแล้วกันนะครับใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์นะครับอาหารสูตรครบถ้วนนะที่ให้สารอาหารที่ร่างกายต้องการนะครับโดยเฉพาะโปรตีนและวิตามินที่หลากหลายนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยพร้อมในทุกกิจกรรมเลยนะครับผมแนะนำ Ensure เลยนะครับและตอนนี้เนี่ย Ensure เขามีขนาดทดลองนะฮะเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยเอาไปได้ลองใช้แบบฟรีๆเลยนะฮะก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ ensure.co.th ได้เลยนะครับเอาไปลองกันดูนะฮะแล้ววันนี้นะครับก็พาน้องทั้งสองคนนะฮะโอริโอกับชูก้ามาฝากกับแฟนๆแล้วนะครับใครที่อยากจะสมัครเป็นแฟนคลับน้องนะฮะเชิญเลยนะครับยินดีเลยนะครับก็วันนี้ก็ถือว่าสนุกมากจริงๆการเลี้ยงหมาเด็ก2ตัวเนี่ยนะมันต้องใช้แรงเยอะมากพอสมควรเหมือนกันนะไม่ว่าจะแม่หรือว่าทุกคนเนี่ยก็คือต้องวิ่งตามจับเขาอะแต่ถ้าโตกว่านี้หน่อยจะไม่ตามจับแล้วเพราะว่าคือถ้าโตกว่านี้เขาก็จะดูแลตัวเองได้แล้วคือตอนนี้กลัวอย่างเดียวคือเขากลัวเขาตกบันได หรือว่ากลัวที่จะแบบตกในที่สูงๆแต่ตอนนี้ก็เริ่มกระโดดได้แบบเต็มที่แล้วอะใครชอบตัวไหนคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าชอบโอริโอหรือว่าชูก้านะครับนะฮะโอเควันนี้หมดเวลาแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายคร
ว่าใจั
บ
มันเรียกเธอที่รักมันไม่อยู่รักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆทั้ง